สวัสดีครับ นี่ครับ ภารกิจตอนเช้านะครับ นี่ครับ พาน้องอาบน้ำนะครับ น้องจะได้อึนะครับ น้องจะได้อึแล้วก็ขับกรดออกจากร่างกาย มะขามอย่าไปกวนน้อง เฉาก๊วย ไม่เอาเนี่ยครับ <laughs> สงสัยครับ สงสัย เดี๋ยวพ่อจับหนูอาบน้ำนะ สองตัวเนี่ย เฉาก๊วยอย่าไปกวนน้องลูก น้องจะอึ นี่ครับ มะขามก็สงสัยนะครับ สงสัยพ่อ น้องอาบน้ำเหรอ นี่ครับ ต้องแช่ไว้ประมาณ 30 นาทีนะ เฉาก๊วยไม่เอาลูก มา ออกมา เฮ้ย มันอยากขึ้นที่น่ะ นี่ครับ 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 เขาจะขับกรดออกมานะครับ สีขาวๆ นะครับ นี่ครับ น้องเขาจะได้ไม่เป็นนิ่วนะครับ ต้องแช่น้ำอุ่นนะครับ มะขามไม่เอาลูก ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่าหมากวน หมากวนนะ กวนน้อง ออกมา อย่าดื้อนะ เดี๋ยวน้องกัดเด้อ งับ งับปากมาเลย ไม่กลัวด้วย เอา เฉาก๊วย ไหน เอา บ่ย่าน เอา นั่นน่ะ น้องจะอื้อ ไปกวนน้องอีกนะ นี่ครับ เขาจะขับ นี่ครับ สีขาวนะครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ครับ กำลัง อันนี้ก็คาบไว้ เดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำอาหารมาให้น้องเขากินนะครับ